อ่ะเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้อง ลาวพัฒนาของเซียนหยวนให้ต่อเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ก็เข้า06ตรงๆเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่บนมันออก206ล่างกับ22ทุกอาจารย์ทุกสำนักว่ามันหลุดแถบเหมือนเนาะเข้าตาเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ กับของพ่อผู้ใหญ่บ้าน พ่อผู้ใหญ่บ้านเข้า3ตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะเข้าฮอด3ตัว พ่อผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเฮากดติดตามไปเด้อ FC ที่เขามาใหม่จังสิเห็นของผู้ใหญ่บ้านของพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่เข้า3งวด4งวดติดเด้อเด้ คันเลขเป่าเลขเบิ้ลนี่มันอยากหลุดเนาะพี่น้องเนาะทุกอาจารย์ทุกสำนักแทบจะหลุดหมดนั่นล่ะหลุดหมดทุกอาจารย์เลยล่ะเลขเบิ้ลนั่นน่ะ ส่วนเลขเบิ้ลนั่น22ของเซียนหยวนน่ะให้วิ่ง0กับ6มานํกัน เพิ่นก็จับคู่ให้อยู่06เข้า06เป็นตัวรอง เพิ่นเน้นให้4คู่ เข้าตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นว่าเข้า06ด้วยนี่ เข้า06ตรงๆนะพี่น้อง เพิ่นมากันเบิ้ลน่ะ1166เลขมันออก22เอา มาตามกันต่อพี่น้อง เซียนหยวน วันศุกร์ที่4เนาะวันศุกร์ที่4เอาหมื้อนี้วันที่3วันพระตัวนี้ วันศุกร์ที่4 เสียงปอกแปกแปกว่าแม่นหยังได้อพี่น้องฝนตก ตกสามมือติดต่อกันละเมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืน เมื่อคืนนี่ก็เลยอันนี้ ยังไข่อยู่ที่มันยังลิ้นอยู่นี่ แต่ก็ไปใส่มาใส่ยากคือเก่าเลยพี่น้องฝนตก ตกคอยตกแห้งกับไปยากมายากคือเก่า ตกเมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี่ก็เลย เป็นยังไงพี่น้องอยู่ทางบ้านตก คือสกลบ่เนาะ อยู่สกลก็สมาตกคักตกแน่แต่สามมือติดล่ะ ยังพันได้เศร้าอยู่ยังเล่นอยู่นี่ บนล่างวิ่งลูด 8 5นี่เซียนหยวนนี่ เลขวิ่งนี่ บ่มีตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อ FC เข้าใจกันอยู่ดอก รู้จักอยู่ดอก เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่เคยเน้นให้ พี่น้องเขาเรียกเอามักหาหรือมัก8 20 48 49 58เพิ่นจับให้แล้วพี่น้อง บ่ได้จับยากเลขวิ่ง บางหนึ่งกับมานํกันเพิ่นก็จับคู่ให้พร้อม59 35เมื่อนี้ก็คิดว่ามันตกหมดมืออีกวะเนาะ78 79 ก็มีกันเบิ้ลอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่ งวดนี้ได้แปดคู่พี่น้องงวดนี้ได้แปดคู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดคู่ กันเบิ้ล 11ก็มีมาอีก88กันเบิ้ล เจิดขึ้นบันบังไฟเลย มาเบิ่งตัวเน้นได้อพี่น้องบัดนี้ เน้นที่48 59เอาตัวเน้นยัง กันเบิ้ลยังเน้นอยู่ตัวเน้น88ตัวนี้ แล้วก็78เอาเน้น4คู่กับกันเบิ้ลนี่พี่น้อง88เน้น4คู่คือเก่า พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ วันศุกร์ที่4กรกฎาคม2568ลาวเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูด8กับ5จับคู่บนล่าง20 48 49 58 59 35 78 79กันเบิ้ล11 88แต่ว่า เลขกันนี่เน้น88ตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็คือ48 59 78เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอาจะลืมบนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ งวดบนหนึ่งก็เข้า06ตรงๆแล้วเฮาก็กลับตัวน้ำแน่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง อันบ่มักเฮาก็ผ่าน นี่ สัญลักษณ์เพิ่นมีส่ำนี้ล่ะ ลาววันศุกร์พี่น้องเท่านี้ล่ะพี่น้อง บ่เขียนดอกวันที่เขียนแต่ว่าเขียนแต่มือเขียนแต่เว้น เอาแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะขอบคุณเซียนหยวนหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู่ผู้ทุกคน ขอให้เข้าขอให้เดินต่อเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรี บ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยัง เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม